<laughs> พาหลานมาดูรถไถ เนี่ยเห็นไหม เลี้ยวแล้ว ดูหลานหน่อย <laughs> หลานน้อย อูกาง <laughs> แดดบดแล้วนู่น อันนู้นตาอุ้ยก็วายเขาอยู่นู่นตาอุ้ย บรรยากาศดีดีพี่น้องแดดบด ดูเด็กหน่อย เอาเด็กน้อยมาปล่อยนา <laughs> เด็กน้อยชอบรถไถ ทำนาอะไรเงี้ย บรรยากาศอันนี้ก็เป็นทางถนน <laughs> เดี่ยวแบบไม่ต้องใช้มือจับ นั่งชิว รถไถนาน้อย คาดนา แบบ นั่งสบายเลยเนาะหนูเนาะ อุ้ยใส่หมวกร้อน อืม ใส่หมวกนะใส่หมวกให้ดูดูรถไถเท่เถอะว่ามีที่นั่งด้วยเฮ้ย อู้ น้ำยางเยอะเลย เดี๋ยวเขาก็กลับมา เดี๋ยวมาล่ะเห็นไหมน่ะ เดี๋ยวมาแล้ว ใส่หมวกแว่รอด มานั่งขาหน่อยนี่ หล่อนขา พาอูมาดูรถพาอูมาดูรถบึ้นๆนี่หนู มาแล้วครับ ใส่ล้ออันนั้นเนาะแต่สองล้อแล้วเนาะหนูเนาะ บึ้นบึ้นบึ้นโอ้ยโอ้ยเออมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว ไหนรถนี่ รถไถบึ้นบึ้น เดี๋ยวมีล้อน้อยตรงนี้ด้วยนะ เวลาเลี้ยว ถ่ายรูปถ่ายรูป คาดนา คาดให้ดินมันเรียบ ไถแล้วก็คาดนะคะ คาดแล้วก็เปิดน้ำออกแล้วก็หว่าน บึ้นบึ้นบึ้น สบายเด้อหนูเนาะ มีที่นั่งมีร่มพร้อม โอ้ อย่างดี อย่างดีเลยจ้า ชอบไหม อูชอบไหมครับ ดูใหญ่เลยอู ไม่มีร่มเนาะหนูเนาะ มันต้องมีร่ม ร่มต้นไม้ก็บ่มี